กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงตลาดคอลลาเจนนี่โอ้โหแข่งขันกันดุเดือดมากๆเลยทีเดียวพูดยังไงให้คนมีความรู้สึกว่าอยากหันมาดื่มคอลลาเจนของ Giffarine ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหมือนที่เราคุยไปครั้งที่แล้วเนี่ยคือคอลลาเจนของเรามันแตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปคือเราเอามาจากรังไข่ปลาแซลมอน
ครับ
แล้วตัวเนี้ยตัวคอลลาเจนตัวเนี้ยเนี่ยนะคะมันไปกระตุ้น growth hormone ที่ทำให้เราดู
อืม อ่อนเยาว์
ใช่ดูเด็กขึ้นแล้วตัวยังมีสองตัวแน่แล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์คือเวลาเราดื่มเข้าไปปุ๊บนะสามารถที่แบบคือร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้เลยทำให้มันเด้งเร็วเห็นผลเร็วแต่ถ้าเป็นคอลลาเจนทั่วไปอ่ะช้า
ครับ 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 มันผ่านกระบวนการหลายกระบวน่การนะครับ
ใช ใช่ค่ะ
และในแง่ของราคามีไหมครับที่ข้อโต้แย้งที่เขาบอกโอ้โหราคาขนาดนี้ใครจะไปซื้อไหวอะไรเงี้ยมีไหม
เออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดื่มแล้วเห็นผลส่วนมากคนไม่ค่อยต่อต้านเรื่องราคา
ครับเพราะถ้าพูดถึงอะไรก็ตามที่สกัดมาจากSOP
อ่ะฮะ
เนี่ยราคาสูงหมด
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับปริมาณแล้วก็ของเราเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากเวลาเทียบก็อย่าไปเทียบกับคอลลาเจนเพียวๆนะครับเพราะคอลลาเจนอื่นๆเขาไม่มี
อ่า
SOP
ใช่
นะครับทีนี้คำถามที่เราเจอบ่อยๆในชีวิตจริงเผื่อท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยดูรายการนี้จะได้มีไอเดียในการไปตอบคำถามหน่อยเพราะบางทีไปเจอลูกค้าถามเยอะแยะเนี่ยน้องหญิงเองส่วนตัวเจอคำถามอะไรบ้างครับ
เออถ้าหยุดดื่มแล้วจะเป็นยังไง
ถ้าหยุดดื่มแล้วจะเป็นยังไง
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคนเราต้องดื่มน้ำทุกวันอะ
ครับ
คอลลาเจนเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ร่างกายคือมันขาดไม่ได้
เพราะร่างกายของเรามีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบด้วยเหมือนกัน
ใช่ มันหยุดสร้างแต่อายุ25ถ้าเราไม่ดื่มมันก็ดูคือดูไปตามวัยดูแก่หรืออาจจะดูแก่กว่ารุ่นเดียวกัน
<laughs> ครับ
ถูกไหมคะแต่ถ้าเราดื่มคอลลาเจนเข้ามาอย่างน้อยแน่นอนเด้งกับรุ่นเดียวกัน
แล้วเราตอบเขาไปว่า
อ่า ถ้าอยากสวยก็จำเป็นต้องดื่ม
เราไม่ได้บอกว่าจะเป็นยังไงแต่เราบอกว่าโอ้ยจริงๆแล้วก็ควรจะดื่มทุกวันนั่นแหละนะ
ค่ะ ค่ะใช่
มีคำถามแรกแล้วนะถ้าไม่ดื่มจะเป็นยังไงแต่เราตอบไปแล้วบอกว่าความเป็นจริงแล้วแนะนำว่าน่าจะดื่มทุกวันนะครับเพราะว่ามันก็มีประโยชน์ในหลายๆด้านคำถามอื่นมีอีกไหม
ค่ะ ค่ะ คำถามอื่นไม่ค่อยมีก็มีแต่คือถ้าอยู่ดื่มจะเป็นยังไงประมาณนี้คือเอาจริงแล้วคือส่วนมากตัวเนี้ยคือใครที่ได้ลองดื่มอย่างน้อยนะคะ2อาทิตย์คือติดทุกคนติดหมายความว่ายังไงพอหมดแล้วปุ๊บเนี่ยต้องซื้อต้องสั่งต่อ
ครับ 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 ครับ
ถ้าคนที่ยังไม่กล้าลองหญิงก็จะแนะนำสัก2อาทิตย์ก่อน
ครับ
ถ้าโอเคค่อยนำไปชุดคือเขาจะได้ของจะได้แถมไปด้วย6 ขวด
ครับเราเคยแนะนำเนี่ยให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยเราแนะนำวิธีการดื่มยังไงบ้าง
ดื่มก่อนนอน
ต้องท้องว่างไหมหรือต้องพร้อมอาหารอะไรยังไง
ตอนก่อน
หรือเราแนะนำว่าดื่มก่อนนอนดีกว่า
ก่อนนอนก็ได้หรือตอนท้องว่างก็ได้
ครับ
ถ้าเราดื่มตอนท้องว่างเนี่ยร่างกายจะดูดคอลลาเจนเนี่ยไปคือไปใช้ที่ผิวได้เร็วนะคะหรือก่อนนอนก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ ร่างกายสามารถที่จะนำสารสำคัญไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
การติดตามผลก็สำคัญ
ใช
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอวันนี้ลูกค้าสั่งปั๊บได้ของปุ๊บเนี่ยกี่วันเราถึงควรจะติดตามผลที
่ เอออย่างน้อยสัก3 วันหรือ1 อาทิตย์
ครับ
ค่ะโทรถามหรือไลน์ถามก็ได้หรือถ้ามีโอกาสถ้าเจอกันเนี่ยก็ถามเขาบ้าง
อืม ครับ
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยการติดตามผลมันเป็นอะไรที่นักธุรกิจต้องทำอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราไปนำเสนอแล้วไม่ดูแลไม่ทิ้งเขาเลยก็เหมือนเราไปแค่ขาย
อืม
แต่ถ้าเราติดตามผลเนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขามีความสำคัญ
ครับ
และเขาอยากใช้สินค้ากับเราตลอด
ครับ
ค่ะ
พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์นี้ครับเวลาเราจะติดตามผลคนชอบกังวลบอกว่าเดี๋ยวเขาจะถามว่าเราอยากจะไปขายของอีกหรือเปล่ามันมีวิธีการตั้งคำถามแบบไหนไหมที่ทำให้เรากับเขาคุยกันแล้วเขารู้สึกเราไม่ไปกดดัน
อ่า เอ่คุยแบบธรรมชาติไม่
เวลาหญิงโทรไปถาม
คือแบบไม่ได้เน้นว่าพอดีขึ้นเราต้องแนะนำตัวอื่นเพิ่มนะต้องดูลักษณะเขาก่อนว่าเขาโอเคไหม
ครับ
เขาประทับใจไหมถ้าเขาประทับใจเนี่ยถ้าเขามีโอกาสที่เปิดใจให้เราคุยเนี่ยเราก็คือแนะนำตัวอื่นเพิ่ม
อืม
แต่แนะนำเท่าที่เขามีกำลังซื้อ
อืม
ไม่แนะนำเกินความกำลังซื้อของเขาหรือเกินความจำเป็นที่เขาต้องใช้
ครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับเราเองสร้างยอดขายตรงนี้เนี่ยเราเตรียมตัวไปนำเสนอคอลลาเจนเนี่ยเราทำกันบ้านมากน้อยแค่ไหนเตรียมอะไรไปบ้าง
ทำพอสมควรหนึ่งแหละเราต้องรู้ว่าที่มาที่ไป มีส่วนผสมยังไงแล้วมันทำงานยังไงแล้วดื่มเป็นยังไงแต่ทุกครั้งที่หญิงไปเลยคือแนะนำปุ๊บจะมีเอกสารทิ้งให้เขาดู
อ่า ครับ โบรชัวร์ไปด้วย
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งโบรชัวร์ตรงนี้มีส่วนช่วยไหม
เยอะเลยค่ะ
เคยไหมครับที่วันนี้ยังไม่ได้คุยอะไรมากไปฝากเอาไว้ให้เขาอ่านนะฮะแล้วถึงเวลาปั๊บเขาอ่านแล้วสนใจโทรกลับมาถาม
มีเยอะค่ะส่วนมากเป็นแบบนั้นวันนี้คุยคือยุคนี้เป็นยุคที่แบบต้องมีข้อมูลอะเราไปคุยปากเปล่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากไปแล้ว
ครับ <laughs> ครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากที่เราบอกไปแล้วเรามีการเตรียมตัว
อืม
ของเนี่ยบางทีมีเอาไปให้เขาชิมบ้างไหม
มีอันนี้คือแล้วแต่โอกาส
ครับ
ถ้าทำ
แล้วแต่การวิเคราะห์ด้วยใช่ไหมเพราะขวดหนึ่งถ้าพูดถึงโอ้โหต้องชิมทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นเสียสตังค์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และหญิงมีวิธีการยังไงคนนี้เดี๋ยวเอาไปให้ชิมดีกว่าคนนั้นเดี๋ยวลองดู
หญิงว่าสื่อการตลาดที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายและคือต้นทุนต่ำที่สุดก็คือเอกสาร
ครับ
โบรชัวร์หรือเอกสารที่เราทำขึ้นเองคือแต่ละแผ่นมันไม่กี่สตางค์
อืม ครับ
แล้วคือเรานำเสนอเขาปุ๊บเราให้เขาลองศึกษาดู
อืม
วันเนี้ยคือถ้าเราไปคุยเฉยๆไม่มีอะไรให้เขาอ่านเนี่ยเป็นเรื่องยากนะคะที่เขาตัดสินใจซื้อ
ครับ
ค่ะ
พอเราไปให้เขาได้ชิมบ้างส่วนใหญ่ก็น่าจะอยากซื้อแหละนะครับยอดขายแต่ละเดือนเป็นยังไงบ้างสำหรับ SOP
ใช่ค่ะ เอ่ยอดขายตัวนี้เนี่ยถือว่าเยอะพอสมควร เท่ากับแอคตาแซนทินเลยค่ะ
ครับ
แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่ดื่มคอลลาเจนเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ใช้แอคตาแซนทินแล้วประทับใจ
ครับ
แล้วก็คือดื่มตัวนี้เพิ่ม
อ่า
อ่า
ต่อเนื่องไหม
ต่อเนื่องค่ะ
ครับมันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเราเนี่ยพูดครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็ ซื้อโดยอัตโนมัติ
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยคือสินค้ามันขายตัวเองอยู่แล้วอะ
ครับ ครับ
คือใครได้ดื่มจริงๆแล้วติดอะติดหมายความว่าคือถ้าหมดนี่ซื้อไม่ได้นะมัน
ครับ ครับ
คือเหมือนขาดอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คงเป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นคอลลาเจนนี่มีหลากหลายมากนะครับแต่ว่า Giffarine เองก็นำเสนอคอลลาเจนที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครและที่สำคัญที่สุดก็คือเห็นผลจริงด้วยนะครับวันนี้น้องหญิงได้มาแนะนำไปแล้วแล้วก็เวลาเราเชื่อมโยงไปถึงผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับส่วนใหญ่พอ SOP ปั๊บก็จะไปเรื่องของเมคอัพได้ใช่ไหมฮะไปเรื่องของครีมบำรุงได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวที่รายการของเรานำมาฝากกันนะครับครั้งหน้าครับรายการของเราจะมีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์อะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างต้องติดตามกันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ